สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้เรามาอยู่กันในเหรียญ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับยสส เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับที่เป็นเหรียญหน้าเลื่อนนะครับของวัดบวรนิเวศวิหารปี 2556 นะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับความสวยสดงดงามนี่ดูกล่องก่อนนะครับ ภายในก็จะมีซีนเดิมๆแบบนี้นะครับขออนุญาตขยับกล้องนะนี่ครับ ตัวนี้ตอกกรรมการนะครับกรรมการทุกเหรียญ นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อนวะหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาชมกัน นะครับเพราะว่า5เหรียญเนี่ยสีคล้ายกันมากเลยนะครับบางองค์ก็ลุ้งบางองค์ก็ออกทองนะครับ เดี๋ยวให้ชม เนี่ยบางองค์ก็ออกดำๆแต่ผมว่าน่าจะทองแดงนะ แต่ว่าเนื่องจากการ เก็บของผิวเหรียญการ อยู่ในซีนนะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมเลยว่านี่ขนาดตั้งไว้เฉยๆเราก็จะเห็น ความแตกต่างกันระหว่าง เหรียญต่อเหรียญนะครับแตกต่างกันมากเลยนะครับ โอ้โหถือว่าสภาพร้อยนะครับสภาพร้อยทุกเหรียญ นะครับไม่ต้องถามว่าอนาคตไกลไหม ปัจจุบันราคาเอื้อมถึงนะครับนี่ อยากให้ดู3เหรียญแรกก่อนนะครับ ตอกกรรมการทุกเหรียญย้ำว่าตอกกรรมการทุกเหรียญ นะครับมีโค้ดกำกับด้านหลัง หลังยันนะครับหลังยันหน้าเลื่อน มาแกะกันตรงนี้เลยแหละครับผมก็จะแกะครั้งแรกนี่แหละครับสำหรับพระรุ่นนี้นะ เพราะว่าที่ได้มาก็เก็บอยู่ในซองเดิมๆทั้งหมด นะครับ นี่ครับออกเหลืองทองก็มี นะครับออกทองล้วนเลยก็มี นะครับเมื่อโดนแสงเพื่อนๆก็จะเห็นตามที่ สายตาเพื่อนๆเห็นเหมือนผมเห็นนี่แหละครับมันสะท้อนแสงแล้วมันสวยงามมากครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะครับก็คือรุ่นนี้น่าจับตามองมากๆเลยเหตุผลเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก นะครับ เป็นเหรียญในพิธีนะครับนี่ผมจะให้ดูนะ ผมจะให้ดูเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นสีไหม เห็นไหมครับ นี่ สีมันแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับแต่ละเหรียญองค์นี้ก็ออกชมพูออกทอง ออกชมพูออกม่วงม่วง องค์นี้มีหมดนะครับทองม่วงชมพูเห็นไหมครับ มาเรามาดูกันทีละเหรียญ เรื่องความคมชัดไม่ต้องถามไม่ต้องหานะครับนี่ครับ มันชัดอยู่ในตัวอยู่แล้ว นี่ตอกกรรมการ โอ้โหสวยไหมมาชมกัน ฟาบลงกล้องเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ให้ไม้ม้วนนะครับเดี๋ยวรู้ว่าเราดูว่าจะมีให้ไม้มันลายบ้างไหมติดมา นี่เหรียญพูดง่ายๆว่าเหรียญผ่าปากนะครับนี่ครับตอกกรรมการครับ นี่ตอกกรรมการเหรียญเดิมจมูกไม่โดน นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับสมาชิกทุกท่านนี่ นี่ครับ โค้ดองค์นี้ก็2834นะครับ องค์นี้2834นะครับ เรามาดูองค์ถัดไปกันนะครับ กล้องมันเหมือนไม่โฟกัสนะครับพอโดนแสงที่ เหรียญที่สะท้อนแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วกันครับนี่โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับสังกติเนาะ สำหรับท่านใดสนใจ นะครับท่านใดสนใจฟังให้ดีนะครับ250 บาทมีให้แบ่ง2เหรียญเท่านั้นนะครับพร้อมส่ง องค์นี้โค้ด2907นะครับแบ่ง2เหรียญนะ2907นะเหรียญนี้นะเอาดูสี เรากลับมาที่องค์แรกใหม่นะครับเผื่อใครชอบองค์นี้นะ หูตันนะครับ2834นะครับองค์ที่1 2834องค์ที่1นะ2834องค์ที่2 2907นะครับมาใครชอบสีไหนเลือกเอามีแบ่ง2เหรียญเท่านั้น องค์ที่3 2130 2130นะครับ2130องค์ที่4องค์นี้สวยสุดแล้วแหละผมว่า2176นะครับมีแบ่ง2เหรียญเท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนเลย และองค์สุดท้าย2182นะครับให้ดูโดยรวม เหมือนเนื้อนวะเลยนะครับสมาชิกทุกท่าน เหมือนเนื้อนวะเลยแต่ว่า ก็เป็นเนื้อทองแดงกันเลยนะ นี่นะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้รับชม5เหรียญ มีให้แบ่ง2เหรียญเลือกเอา นะครับสำหรับท่านที่ กดติดตามกดถูกใจในคลิปนี้เท่านั้นแล้วนะครับ นี่นะครับติดต่อมาทาง Facebook พ่อเบิ้ลบัวแก้ว250แบ่งให้2เหรียญเลขตามต้นคลิป นะครับเลือกกันเอาเองดูหน้า ดูหลังก่อนจะซื้อคิดดูให้ดี นะครับพิจารณาดูให้ดีก่อน นะครับก่อนซื้อ เอาดูกันจะดูกัน จะให้ดู2เหรียญ250 บาทรุ่นแรกวัดบวรเป็นหลวงปู่ทวด ผ่าปากหรือหน้าเลื่อน เพราะฉะนั้นแล้วไม่เก็บตอนนี้ก็ไม่รู้จะเก็บตอนไหนนะครับนี่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่คือด้านหลังตัวเลขก็จะมี ตามนี้เลย นะครับตามนี้เลย นะจำกันเอาเองใครอยากสนใจเหรียญไหนเมื่อแบ่งให้แล้ว ก็ มาดูกันเอาเองไม่รับจองปากเปล่าเด็ดขาด นะครับเงินมาพระไปง่ายๆได้ใจความนะเอาดูด้านหน้าอีกหนึ่งครั้ง สีจะแตกต่างกันนะครับรุ่นเดียวกันสีแตกต่างกันเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วใครชอบดำ ออกม่วงเอาไปใครชอบชมพูออกทองแดงเอาไป นี่ ภาพนี้น่าจะเห็นชัดที่สุดความเงางามสององค์นี้ออกจะมืด ลุงในตัวลุงทุกเหรียญนะครับดูให้ดีๆลุงทุกเหรียญนี่250เท่านั้นนะพี่นะ บอกไว้แล้วนะครับมีแบ่งให้2เหรียญคุณเลือกเอาเลย1คน1เหรียญ นะครับ1คนได้1เหรียญเพราะฉะนั้น พระ5องค์นี้ต้องมี2คนที่ได้เพราะว่าได้ไปคนละ1เหรียญ คนเดียว2องค์ไม่ขายเรื่องมากนะช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วเรื่องมากบอกไว้ก่อน คนเดียวจะมาซื้อ2เหรียญไม่ขายนะครับ1ท่าน1สิทธิ์แค่นั้นพอเอาไป2เหรียญ นะครับ1ท่าน1สิทธิ์คนละเหรียญนะครับรวมเป็น2เหรียญ แต่ได้คนละเหรียญนะตอกกรรมการ ตอกโค้ดชัดเจน ตัวเลข เหมือนที่บอกเมื่อกี้นี่ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้เอาดูกันอีกที250รีวิวให้นานหน่อยเอา เข้าไป ส่งฟรีด้วยนะ ย้ำนะส่งฟรี นี่ พอใจกันหรือยัง โอเคนะ ไม่ดราม่านะครับ1ท่าน1เหรียญเท่านั้นและมี2คน ที่ได้ไปเพราะว่าผมแบ่งแค่2เหรียญ250ส่งฟรี ถ้าคนที่ไม่กดติดตามหรือไม่กดถูกใจไม่กดแชร์ ไม่ต้องมาทักมาซื้อโอเค สิทธิ์นี้สำหรับสมาชิกช่องพ่อเบิ้ลเท่านั้น FC ช่องพ่อเบิ้ลเท่านั้นเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ